นะคะสสศิริพัฒน์คลองตะการหรือสสหมิวค่ะเขตบางกะปิค่ะก็วันนี้รู้สึกยินดีมากๆแล้วก็รู้สึกชื่นชมนะคะแม่ๆชมรมผู้สูงอายุพุทธรักษาที่เล็งเห็นความสำคัญของน้องๆนะคะอ่าเรื่องการศึกษาก็คือเป็นเรื่องที่สำคัญก็ขอบคุณที่ได้ให้โอกาสกับน้องๆแล้วก็ขอบคุณท่านผอแล้วก็ท่านหัวหน้าด้วยค่ะ อ่าส่วนในส่วนของนโยบายของเรานะคะก็พยายามผลักดันเหมือนกันค่ะเพราะว่าอ่าสสหมิวเองก็อยู่ในส่วนของกรรมาธิการสาธารณสุขเราก็พยายามผลักดันทั้งเรื่องต่างๆที่จะสามารถมาเป็น อ่าในส่วนช่วยตรงนี้ได้อะค่ะเพราะว่าเราก็เข้าใจว่าในหลายๆส่วนก็ยังขาดอะนะคะ ทั้งงบประมาณเองหรือว่าบุคลากรเองค่ะยังไงก็จะช่วยผลักดันให้เต็มที่เลยค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็น